เอเราก็ชอบใช้เงินซะด้วย อืม อยากจะได้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท แต่ รัศมีสี่กิโลเมตร โอ้ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ จะไปสแกนกับอะไรอ่ะ ก็มีแต่ป่าทั้งนั้นน่ะ ทีนี้อ่ะ จะทำยังไงอ่ะ
ก็ว้าวุ่นเลยสิคะ
เอเราก็ชอบใช้เงินซะด้วย อืม อยากจะได้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท แต่ รัศมีสี่กิโลเมตร โอ้ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ จะไปสแกนกับอะไรอ่ะ ก็มีแต่ป่าทั้งนั้นน่ะ ทีนี้อ่ะ จะทำยังไงอ่ะ
ก็ว้าวุ่นเลยสิคะ
เอเราก็ชอบใช้เงินซะด้วย อืม อยากจะได้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท แต่ รัศมีสี่กิโลเมตร โอ้ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ จะไปสแกนกับอะไรอ่ะ ก็มีแต่ป่าทั้งนั้นน่ะ ทีนี้อ่ะ จะทำยังไงอ่ะ
ก็ว้าวุ่นเลยสิคะ
เอเราก็ชอบใช้เงินซะด้วย อืม อยากจะได้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท แต่ รัศมีสี่กิโลเมตร โอ้ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ จะไปสแกนกับอะไรอ่ะ ก็มีแต่ป่าทั้งนั้นน่ะ ทีนี้อ่ะ จะทำยังไงอ่ะ
ก็ว้าวุ่นเลยสิคะ
เอเราก็ชอบใช้เงินซะด้วย อืม อยากจะได้เงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท แต่ รัศมีสี่